สวัสดีค่ะ อีฟนะคะจากจีน่าช็อปนั่นเอง วันนี้ค่ะอีฟมีโปรโมชั่นพิเศษเนาะมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยเนี่ยสำหรับใครที่บอกว่าช่วงนี้นะคะแดดเริ่มร้อนแล้วอยากจะบำรุงผิวพรรณกัน วันนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะกับกลูต้าวิครีม by จีน่าช็อปนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะบอกเลยว่านอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วนะคะยังมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนที่จะช่วยให้ผิวของคุณนะคะกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น รวมทั้งยังมีกับวิตามินอีกมากมายที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณกันได้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะนี่เลย กับขนาดขวด 250 ml วันนี้จากปกติ 390 บาท เหลือเพียง 290 บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อดีตคือใครไม่สำคัญ ปัจจุบันคนนั้นคือฉันใช่ไหมนะคะ คือบางทีคุณอาจจะไปรักหรือว่าไปดิวกับคนที่เขาอาจจะ เคยผ่านเรื่องราวความเสียใจหรือมีปมในอดีตนะคะ แล้วคุณไม่แน่ใจว่าเนี่ยปัจจุบันนี้เขาลืมคนคนนั้นได้หรือยัง แล้วปัจจุบันนี้คนที่อยู่ในใจเขาคือคุณหรือเปล่า วันนี้นุ่นจะให้ไพ่นะคะหาคำตอบให้คุณนะคะ ก็คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพศไหนนะคะไม่คุณก็สามารถมีความรักได้หมด แล้วก็สามารถดูคลิปของนุ่นได้หมดทุกคนนะคะ เราต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตนะคะ เช็คลักษณะของเขาคนนั้นนะคะ6ถ้วย เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเป็นเด็กนะคะ หรือว่านิสัยเด็ก หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกับคุณมานานแล้ว อาจจะอายุน้อยกว่าได้นะคะ6เหรียญ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เขาเองเนี่ยมีความรัก มีอดีตที่ ผูกพันกับคนรักเก่ามากมากเหมือนกันนะคะ อาจจะเคยช่วยเหลือหรือว่าเป็นเพื่อนกันมานะคะ The Sun เขาเองเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ บุคลิกของเขาเนี่ย ใครเห็นก็ชอบนะคะ ใครเห็นก็รู้สึกว่าดูสดใสนะ มีแนวโน้มของความเป็นเด็กสูงนะคะ10ถ้วยกับหัว เขาเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวของรักแท้ หรือเรื่องราวของความที่จะแบบมีครอบครัวนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า ถ้าเขาจะมีรักสักคนนึงเนี่ย มันจะดี มันจะต้องดี มันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจริงๆ ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้เจอความรักแบบนั้นนะคะ เพราะหรือว่าเขารู้สึกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็โอเคแล้ว เขามีเพื่อน เขามีพี่น้อง เขามีคนในครอบครัวนะคะ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องหาความรักเพิ่มนะคะ ก็ถ้าลักษณะที่นุ่นอ่านไปนะคะ มันตรงกับเขานะ ก็มีโอกาสมีแนวโน้มได้ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณ แต่ว่าเดี๋ยวนุ่นขอเช็คพลังงานของคุณด้วยนะคะ คุณได้8เหรียญกับหัว คุณเองเป็นคนที่มีความพยายามมีความทุ่มเทในหลายๆอย่างในหลายๆด้านนะคะแล้วก็เป็นคนที่เด็กถือไม้เท้ากับเด็กถือดาบกับหัวคุณไม่ใช่คนเอาแต่ใจอ่ะคุณไม่ได้มีความเป็นเด็กคุณไม่ได้เป็นคนงอแงคุณค่อนข้างที่จะมีความเข้าใจคนอื่นนะคะ The Magician แต่คุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีความสามารถแล้วก็เก่งหลายๆทางนะคะบางทีคุณอาจจะอ่านเดาใจใครออกอาจจะ มีฟอร์มมีอีโก้บ้างในบางครั้งนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างนะแล้วบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกอ่านใจคนนะคะหรือจะเป็นหมอดูหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาคนอื่นด้วยนะคะ The World กับหัวคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าอาจจะยัง คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เดินทางบ่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของต่างประเทศมากเท่าไหร่อะค่ะหรือคุณกำลังคิดว่าคุณอยากจะไปแต่อาจจะยังไม่ได้ไปณช่วงนี้นะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะเกิดจากโลกออนไลน์นะคะคุณไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้คุณรู้สึกว่าการจะมาเจอกันการคุยกับใครสักคนเนี่ยมันก็ถึงจะแบบการได้เจอกันจริงๆเนี่ยมันถึงจะเป็นความรักความผูกพันที่แท้จริงนะคุณอาจจะไม่ได้เชื่อว่าเฮ้ยรักออนไลน์เนี่ยมันสามารถพัฒนาต่อได้นะคะเพราะว่าคุณยังอาจจะยังไม่ได้เจอความรักแบบนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดู เนี่ยถ้านุ่นอ่านไปแล้วลักษณะของคุณก็ตรงแล้วลักษณะที่นุ่นอ่านไปของเขาก็ตรงก็คลิปนี้ก็มีแนวโน้มจะเป็นของคุณเลยนะคะเดี๋ยวนุ่นขอ ไปดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ว่ามันดำเนินมาแบบไหนนะ8เหรียญ อาจจะมีการพยายามนะคะเด็กถือดาบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาแต่ใจนะแล้วฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ตามใจนะคะ The World คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในโลกออนไลน์นะคะหรือว่าเจอกันจากการสื่อสารเจอกันจากการเดินทางหรืออาจจะเป็นรักที่เกิดจาก รักทางกายนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นต่างชาติได้อันนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรอเหมือนตอนแรก ที่นุ่นอ่านไปนะคะ The Magician ความรักครั้งนี้ มันต้องใช้ความเข้าใจกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคุณเองอ่ะเหมือนกับต้องการที่จะสื่อสารให้เขาแต่บางทีเขาอาจจะไม่รับรู้หรืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจคุณนะคะ Temperance ความรักครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ6ถ้วย กับหัว เรื่องเปลี่ยนแปลงจากคนเก่าๆนะคะความรักเก่าๆหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากเพื่อนเนี่ยมันอาจจะมีการพัฒนาขึ้นก็ได้นะคะ7เหรียญเรื่องราวของคนเก่าเนี่ยมันน่าจะหยุดแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะคะหรือว่าสถานการณ์ของคนเก่าเนี่ยมันนิ่งแล้ว6เหรียญกับหัว คือเขา หยุดในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับคนรักเก่าแล้ว แล้วกำลังนะคะจะมาเริ่มความรักใหม่นะคะความรักครั้งนี้มันกำลังจะก่อสร้างนะคะก่อร่างสร้างความสัมพันธ์แต่มันก็ยังเป็นความเอาแต่ใจอยู่แล้วก็อาจจะใช้เวลานานด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีการแตกต่าง คุณเองอาจจะต้องใช้ความสามารถทั้งหมดของคุณที่มีเนี่ยเพื่ออ่านใจเขานะคะเพื่ออดทนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงจากที่เขาอาจจะสนใจแต่คนรักเก่านะคะตอนนี้เขาจะหยุดมองแล้วหยุดคิดว่าจะต้องกลับมาคืนดีกับคนคนนั้นนะคะเขาอาจจะแบบว่า เริ่มนะคะทำใจเรื่องของคนรักเก่าได้แล้วนะแล้วก็ความรักครั้งนี้ถ้ามันเคยหยุดนิ่งไปเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า อดีตอะไม่สำคัญปัจจุบันคนในใจคนนั้นคือฉันใช่ไหมตามหัวข้อเนาะใช่คุณหรือเปล่าที่อยู่ในใจเขานะคะ8ถ้วย อาจจะเคยห่างกันไปนะคะหรือว่าเคยเดินหนีความสัมพันธ์กันไปแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะ Hierophant High Priestess กับหัวนะคะมันไม่ใช่ความรักในความลับละอาจจะแบบเป็นความรักที่อยากเปิดเผยนะคะ Hierophant นะคะ ปกติเนี่ยความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ช้านะคะแล้วก็เป็นความรักแบบผู้ใหญ่อาจจะเป็นความรักที่ยาวนานนะคะ ควีนถือดาบ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยคุณเองอาจจะไม่ได้ใจร้อนนะคะคุณเองไม่ใช่คนใจร้อนอะคุณเองเป็นคนที่ ไม่ได้รีบเร่งความสัมพันธ์ด้วยซ้ำนะคะ The Magician ซึ่งเขาก็รู้ ว่าคุณเป็นคนแบบไหนเพราะเขาเองก็พอจะอ่านใจคุณได้เหมือนกันหรือว่าคุณใช้ความพยายามความอดทนกับเขามามากแล้วนะคะถึงมันจะมีความแตกต่างนะคะ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการแตกต่างในเรื่องของภาษาเรื่องของศาสนาหรือเรื่องของแบบระยะทางก็ตามนะคะ เขาเองเนี่ยก็เป็นควีนถือเหรียญที่เป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออก แต่ก็เป็นคนที่มั่นคงนะคะ เวลาเขาสนใจใครเนี่ยเขาก็จะสนใจแค่คนนั้นนะคะ เด็กถือดาบ แล้วเขาก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะ เหมือนมีความงอแงนะ ถามว่า ปัจจุบันคนในใจคนนั้นนะคือคุณไหม เหมือนกับว่าตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาอะ กำลังที่จะบอกว่าเนี่ยก็เป็นคุณนะแต่มันเพิ่งเริ่มนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ยังสงวนท่าทีอันอาจจะไม่ได้แสดงออกมากเท่าไหร่ เพราะเขาก็ยังมีความเอาแต่ใจอยู่ แต่เขาก็จะไม่ปล่อยให้คุณรอนานหรอก เพราะว่าเขาก็กลัวคุณเหมือนกันว่า เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะไม่ชัดเจนหรือว่าคุณอาจจะไม่รอแล้วก็ได้ เขาก็กลัวเหมือนกันนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ใครๆก็อยากที่จะสื่อสารหรือใครๆก็อยากจะแบบ มาจีบคุณมาคุยกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ทำอะไรนะ ถ้ายังนิ่งอยู่อย่างนี้นะคะ หรือเอาแต่ใจอยู่อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่คุณจะไม่รอเหมือนกันเดี๋ยวนุ่นขอเปิดขยายเพิ่มนะคะ ว่าสรุปแล้วคนในใจของเขาเนี่ยคือคุณไหม The World คุณคือความสุขของเขา The Sun คุณคือความสดใสของเขาด้วย โอ้ สามไม้เท้า แล้วมันก็เป็นความรักที่ห่างไกล เป็นความรักที่รอคอย ห้าเหรียญ เป็นความรักที่เขาเองเนี่ย อาจจะต้องรีบไขว่คว้านะ ใช่ค่ะ คุณอยู่ในใจเขาแล้วนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมาตลอดเนี่ย เขาเห็นนะ เขาอาจจะเคยกลัวว่าคุณจะเดินหันหลังจากเขาไป แต่คุณเองก็นิ่งๆนะคะ ไม่ได้เดินจากไปจริงๆ หรือเขาเองเนี่ยเคยเดินหันหลังจากคุณไป เขาก็รู้สึกว่าพอถึงถ้าเขาเดินจากไปเนี่ย คุณเองก็ยังนิ่งๆเฉยๆ คุณไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ฟูมฟาย แต่คุณกลับทำให้ตัวเองอะค่ะ มีคุณค่า ทำให้ตัวเองมีความสุขคุณเองไม่ได้ไปเสียเวลาที่จะแบบทำตัวเองไร้ค่านะ คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า แล้วคุณก็จะเติมคุณค่าของคุณเนี่ยไปให้คนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยก็มักจะมีความสุข เขาเองก็เช่นกันนะคะ เขาเองก็มีความสุขเมื่ออยู่ใกล้ๆคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในใจของเขาก็คือคุณแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ ต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะทำยังไงในต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Fool อาจจะมีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ Empress แต่ว่าเขาต้องเริ่มต้นแน่นอนเพราะว่าคุณเป็น Empress แล้วคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ Justice เขาเองก็อยากให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ The Star เขาเองเนี่ยไม่อยากเริ่มต้นกับใครใหม่ละ Strength แล้วก็ไม่อยากให้คุณอดทนนะคะรอแล้วนะ5ถ้วยมันไม่ได้เป็นความเศร้าแล้วหลังจากนี้คุณจะไม่ได้มีความเศร้านะคะแต่มันเป็น2ถ้วยกับหัวเนี่ยเขาเองอาจจะยังไม่มั่นใจว่ามันใช่รักหรือเปล่านะแต่ว่าในใจเขาก็มีคุณนะคะคิงถือเหรียญนะ เหมือนกับเขาเองก็แบบมั่นคงในความรู้สึกหรือว่ามั่นคงว่าเนี่ยจะต่อจะ ให้ในสิ่งที่คุณควรให้ที่เคยให้เขานะเพราะเขาเองก็สูญเสียคุณไปไม่ได้แต่ว่าเขาขอเวลาหน่อยว่าเขาขอคิดทบทวนหน่อยว่าเนี่ยมันใช่ความรักจริงๆไหมนะคะ แต่สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่กับคุณแน่นอนนะคะเขาจะให้ สิ่งที่คุณต้องการเช่นคุณอาจจะเคยทำดีกับเขามากๆหรือว่าคุณอาจจะแบบดูแลเอาใจใส่เขามากๆเขาเองก็จะทำให้คุณเช่นนั้นเหมือนกันนะคะหรือถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้มีสถานะชัดเจนเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้พูดแต่เขาจะทำให้คุณเห็นนะเขาจะเน้นไปทางการกระทำมากกว่านะคะเขาเป็นคนอาจจะไม่ค่อยพูดเนาะ ซึ่งแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ไพ่นางฟ้านะคะสรุปซิว่า สรุปแล้วเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะได้ลงเอยกันไหมนะคะ สุดท้ายจะได้ลงเอยกันไหม Keep an open mind เปิดใจคุยกันนะคะ Heart to heart conversation Expect your love และขออีกหนึ่งใบเนาะ It is safe for you to love คุณกับเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้เปิดใจคุยกันนะคะ คุณน่ะกับเขามีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่กัน มีโอกาสจะได้เรียนรู้กัน มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีคำพูดหรือได้ยินคำพูดอะไรเนี่ยที่ทำให้คุณรู้สึกดีจากเขานะ เขาจะมีการกระทำหรือมีบทสนทนานะคะ เขาจะมีการแสดงออกให้คุณเห็นถึงความโรแมนติกมากขึ้น หรือเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ เขาอยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้นะ มันเป็นรักที่คุ้มค่านะคะ ลองเปิดใจดูอีกครั้งหนึ่งนะ ความรักครั้งนี้มันคุ้มค่าที่คุณจะเสี่ยงอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง การเจอคุณคือสิ่งที่มหัศจรรย์ อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม ฉันแค่ไม่รักคุณ เหนื่อย คุณรักคนอื่นหรือเปล่า ฉันมีเหตุผล นุ่นขออีกใบหนึ่งเนาะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณนะคะ เหมือนคนคนนี้จะเป็นการย้อนแย้งในตัวเองมากๆนะ เขารู้สึกว่าการเจอคุณเนี่ยมันคือสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะในชีวิตของเขา แล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณยังอยากให้เขาอยู่ด้วยไหมนะตอนนี้ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาเคยไม่รักคุณ อาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะมีคนในใจหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ แล้วพอทีนี้เขาได้เรียนรู้ว่าการที่เขายังยึดติดกับคนเดิมๆเนี่ยมันทำให้เขาเหนื่อยแล้วจนวันหนึ่งเนี่ยที่เขาเหนื่อยแล้วเขาหันกลับมามองคุณเนี่ยเขาก็เริ่มไม่แน่ใจว่าคุณจะรักคนอื่นไปหรือยัง เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเขามีเหตุผลนะ และตอนนี้เขาเองก็เริ่มรู้แล้วนะว่าเขาไม่ได้หยุดรักคุณนะ เขาอาจจะรักคุณตั้งแต่แรกก็ได้ เพียงแต่ว่าณตอนนั้นใจเขาอาจจะยังมีคนอื่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาคืออะไรนะคะ ภูเขาเคยไปเที่ยวภูเขาด้วยกันไหมคะ หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับภูเขานะ ที่เป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณ ต้นไม้อาจจะเคยให้ต้นไม้ด้วยกัน หรือเป็นสถานที่ธรรมชาตินะคะ หรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติ รอยยิ้มอาจจะมีรอยยิ้มหวานๆให้กัน หรือว่าเป็น สิ่งที่จดจำกันนะคะ เพื่อนเคยมีเพื่อนสนิทด้วยกันนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรือว่ารู้จักกันเคยส่งดอกไม้ให้กันนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสีส้มนะคะ ที่เชื่อมโยงกัน การเดินทางอาจจะเคยมีการเดินทางร่วมกัน หรือว่าได้เดินทางมาเจอกันนะคะ สรุปนะคะในหัวข้อที่ว่าอดีตคือใครไม่สำคัญ ปัจจุบันคนนั้นในใจคือฉันไหม ใช่ค่ะ คนนั้นในใจของเขาคือคุณ มันอาจจะช้ากว่าที่เขาจะรู้สึกตัวนะคะ แต่ณวันนี้เขารู้สึกตัวแล้ว ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขาจะค่อยแสดงออกนะคะ ให้คุณเห็น แม้ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเนี่ยใช่ความรักไหม แต่ว่าเขาจะมีการกระทำ หรือมีอะไรที่คุณเห็นจะแล้วที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแน่นอนนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่ พลาดคลิปต่อๆไปนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากกูต้าวิปครีมด้วยนะคะสำหรับครีมกันแดดนะคะ ที่จะทำให้คุณผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวคุณด้วยนะคะโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะ ราคาแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติ 390 นะคะ แค่ 200 บาทเท่านั้นนะ ใครทักก่อนมีสิทธิ์ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะ นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย